ค่ะกลับมาคุยกันต่อเรายังเกาะติดอยู่กับเรื่องของการประชุม
ครับ อืม ครับ
บรรดาทูตนะคะทูตไทยที่อยู่ในประเทศต่างๆทั่วโลกเมื่อวานนี้ได้มีการเปิดประชุมไปแล้วอย่างเป็นทางการกับนายกรัฐมนตรี
อืม ครับ
ลุงแจ่มของเราไปพูดคุยกับบรรดาท่านทูตทั้งหลาย
อืม สี่ปีมาแล้วนะครับ ไม่ได้เจอกัน และไม่เคยมีการทำอย่างนี้มาก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปัญหาก็ประเดประดังเข้ามา
ค่ะ
ทีนี้การที่ทูตไม่ได้มีหน้าที่ในการที่จะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศให้ดีเท่านั้น
ไม่ใช่หน้าที่ประสานงาน
ทูตตอนนี้มีบทบาทใหม่
อย่างเดียวหรือว่าติดต่องานอย่างเดียวแต่ว่ามีบทบาทใหม่แล้วล่ะ
ครับ ครับ บทบาททางด้านเศรษฐกิจเป็นคนที่จะอยู่ที่นั่นแล้วก็มองหาลู่ทาง
ค่ะ
แนะนำคนไทยให้รู้ว่าที่ไหนมีช่องทางอะไรบ้างนี่นะฮะ
ค่ะเรียกว่าเป็นท่านทูตทางการค้าด้วยล่ะ
ครับทูตต่อไปนี้ก็จะมองมุมต่างๆให้เราด้วยนะฮะเช่นสินค้าต่างๆของเราจะไปได้ไหมอะไรที่ไปไม่ได้อย่าไปนะฮะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อะไรที่น่าจะไปได้อย่างเนี้ย
ค่ะ
ครับ เรามาดูฟังดูไหมฮะ ประเทศที่ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าจะเป็นจุดที่จะเป็นโอกาสใหม่ของประเทศไทยเลย
ค่ะที่บังคลาเทศถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ไป
ที่บังคลาเทศฮะ
ฟังเสียงที่ลุงแจ่มไปพูดคุยกับท่านเอกอัครราชทูตณกรุงธากาประเทศบังคลาเทศคุณมัทุระพจนาอินทรงค์นะคะ
อืม ครับ
เชิญค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราไปพบกับท่านทูตบังคลาเทศนะครับ ที่มาร่วมการประชุมครั้งนี้ด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ มาครั้งนี้เป็นไงฮะที่บังคลาเทศมีอะไรที่ท่านจะเข้าเสนอที่ประชุม
ก็
แนะนำอะไรบ้าง
ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอเรียนว่าบังกลาเทศเนี่ยมี ประชากรถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ขอโทษนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านคน เพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังซื้อเยอะมาก
ครับ
ถ้าเราคิดกันแค่เปอร์เซ็นต์เดียวหรือจริงๆมัน สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านคนเนี่ยหลายล้านนะคะ
ครับ
แล้วก็ เขาเองเนี่ยก็ชื่นชอบประเทศไทยเป็นทุน
อืม
จะเห็นได้ว่าในตลาดของเขาเนี่ยจะมีสินค้าไทยเกือบทุกประเภท
ครับ
วางขายอยู่และเป็นที่นิยม
อืมเช่นอะไรบ้างฮะเสื้อผ้า
นะคะนั้น ไม่ว่าจะเสื้อผ้าเนี่ยเราเรายังไม่เป็น ที่สนใจของเขาเพราะอะไรคะเพราะว่าเขาย้ายฐานการผลิตเสื้อผ้าไปอยู่ที่เขาแล้ว
นิยมมาก อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ในบังกลาเทศเป็นผู้ส่งออกเสื้อผ้าไปทั่วโลก
อ๋อ
รายสำคัญ
ครับ
นะคะอันอันนั้นก็ตัดไปทีนี้ในส่วนของของใช้ของกินไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหาร frozen หรือไม่ว่าจะเป็น แม้กระทั่งผลไม้ไทยเนี่ยเป็นที่นิยมมากชื่นชอบมากทุกประเภท
อืม ครับ
และในตลาดจะมีวางให้เห็นเสมอแต่แต่แน่ละของก็ต้องแพงเพราะเขาขนมาเขามีค่าใช้จ่ายนะคะ
ครับ
แต่อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะโปรโมตต่อไปได้ว่าสินค้าประเภทอย่างเส้นใยประดิษฐ์นะคะ
อืม
พวกนี้เป็นสิ่งที่เขาต้องการมากเพราะว่าเขาทำสิ่งทอ
ครับ
เมื่อเขาส่งออกสิ่งทอและเราเองเนี่ยสามารถส่งออกไปได้มากอีกเนี่ยนี่เราก็จะต้องจับ business matching กันกับ ผู้นำเข้าและผู้ส่งออกของบังกลาเทศกับไทยให้มาพบกันให้เพิ่มปริมาณอันนี้ก็เป็นเป็น vision ที่เราจะทำต่อไปในปีในปีต่อๆไปนะคะคือเพิ่มปริมาณเหล่านี้นอกจากนี้เนี่ยเราปลูกมันสำปะหลังได้เยอะ
ครับ ครับ
นะคะแล้วท่านทราบไหมว่ามันสำปะหลังเนี่ยมันสามารถจะมาอยู่ในอุตสาหกรรมมาช่วยในอุตสาหกรรมสิ่งทอได้
อืม
ประเภทสีย้อมผ้าอะไรต่อมีอะไรอ่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราก็จะพยายามให้ผู้ส่งออกของเราเนี่ยส่งออก
อ๋อเหรอ
มันสำปะหลังไปที่เขาเพิ่มมากขึ้น
เขาเอามันเส้นหรือมัน
มันผงนี่แหละค่ะเป็นผงนี่แหละค่ะนะคะมันบดเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ที่เราจะช่วยกัน
มันอ๋อมัน หมดบดแล้ว
ส่งเสริมให้เกิดขึ้นมากขึ้นเพื่อเป็นประโยชน์กับทั้งสองทั้งสองฝ่ายนะคะคือผู้ส่งออกของไทยก็ได้ประโยชน์ผู้นำเข้าของบางประเทศก็ได้ประโยชน์ในด้านการค้าของเขา
ครับ อืม อืม
เพื่อที่ว่าเราจะได้ส่งเสริมพัฒนาซึ่งกันและกัน
แสดงว่าโอกาสในบางประเทศเยอะมาก
เยอะมากค่ะเยอะมาก
ผลไม้นี่อะไรบ้างฮะที่เขานิยมมาเรา
นิยมหมดทุกอย่างแม้กระทั่งทุเรียน
กล้วยมะม่วงสับปะรดทุเรียน
มะ มะม่วงสับปะรดทุข้าวเหนียวมะม่วงเขารู้จักดีทุเรียนมังคุด
โอ้นะ อืม
เงาะ
ครับ
นะคะเขาชอบมาก
อืม
นะคะอันนี้อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก
ครับ
แล้วต่อไปเนี่ยเรากับเขาเนี่ยก็อยู่ห่างกันนิดเดียวแล้วมีพม่าขั้นอยู่นิดหนึ่ง
ครับ
ขั้นอยู่นิดหนึ่งและตรงที่ขั้นอยู่นิดหนึ่งเนี่ยกำลังมีการมีโครงการแล้วที่จะทำถนนเชื่อม
ถนนใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ชาวบังกลาเทศรออยู่
ถนนอาเซียนเนี่ย ครับเพราะฉะนั้นก็จะ
นะคะ
connect ได้หมด
จะ connect ได้หมด
อืม
เขาเนี่ยจะเป็นจุดที่ connect เอเชียใต้กับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้เป็นอย่างดี
เอเชียกลาง อืม
นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ที่อยากจะฝากพวกเราคนไทยว่ามันยังมีมันยังมีศักยภาพในบังกลาเทศในเอเชียใต้อีกมาก
ประมงเป็นไงฮะ
ประมงนี่ของเขาทะเลของเขาดีมากนะคะ
อืม
ปลาทูเขาก็มี
ครับ
ปลาทูเขาตัวเริ่มเลยค่ะแล้วมันด้วย
โอ้ฮะ
นะคะแล้วก็กุ้งก็ตัวใหญ่ lobster ก็มี
ให้เราไปจับไหม
ตรงอ่าวเบงกอลของเขา
ให้เราไปจับไหม
ก็มีประมงไทยทำการค้ามาอยู่นานก็ยังทำอยู่มีบริษัทไทยที่ทำด้าน
ใช่ไหม
fishery ทำด้านประมงก็ยังมีอยู่
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะให้คนไทยเนี่ยหันไปมองตลาดเอเชียใต้ด้วย
ครับ
เพราะหนึ่งประชากรเขาก็มากกำลังซื้อก็ไม่น้อย
อาจจะไปทดแทนทางยุโรปได้ใช่ไหมเช่นไอ้กุ้งเอยอะไรเอย
ใช่ค่ะใช่ค่ะไม่ใช่เราไปมุ่งหวังเราไปมุ่งหวังแต่ตลาดเดิมๆที่เรามีอันนี้เป็นตลาดใหม่นะคะที่มีศักยภาพมากๆนะคะและมีทุนเดิมคือเขาชอบเราเขาชอบคนไทยในเรื่องท่องเที่ยวมากมายเหลือเกิน
ครับ เมืองเทศเหรอฮะ
ค่ะ
มีอะไรเที่ยว
เรามี flight การบินไทยบินทุกวัน
อืม
และเรายังมี Bangkok Airways บินทุกวัน
โห
เท่ากับวันละสอง flight กลางวันกับกลางคืน
ครับ
นะคะนี่คนไทยไม่ค่อยทราบ
มีอะไรไปเที่ยวฮะเมืองเทศ
เขามาเขามาที่เราเยอะมาก
แต่เรา
เราเนี่ยไปเขายังน้อยอยู่เพราะว่าเรายังไม่ค่อยได้หันมามองทางนี้นะคะเรายังไม่ได้หันมามองทางนี้นี่แหละค่ะแต่ว่าเขามาเราทั้งมาท่องเที่ยวทั้งมารักษาพยาบาล
เราไม่รู้ เราไม่ค่อยรู้ไงฮะว่าบางเทศมีอะไรเที่ยว อืมหอพยาบาลด้วย
เยอะมากรักษาพยาบาลตามโรงพยาบาลต่างๆของไทยอันนี้เยอะมากนะคะนักท่องเที่ยวของเขาเนี่ยเอาเอาแค่นักท่องเที่ยวเนี่ย ร่วมแสน ร่วมแสนคน
ที่มาเที่ยวเมืองไทย
ค่ะต่อต่อปี
เศรษฐกิจเขาเริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหม
เศรษฐกิจเขาก็มาในทิศทางที่เริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้นนะคะแล้วก็ส่วนเราจะไปที่เขาเนี่ยเขาก็เราคนไทยอาจจะชอบ entertainment ชอบสนุกในส่วนนี้เขาอาจจะยังไม่ค่อยมียังเพิ่งเริ่มนะคะแต่ถ้าคิดจะไปซื้อเสื้อผ้าไปท่องเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศไปซื้อไข่มุก เขามีไข่มุกดี
ครับ
มุกเลี้ยงนะคะ
ครับ
แล้วก็ราคาย่อมเยา
ไม่แพงมาก
ไม่แพงนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่บังกลาเทศเขานำเสนอได้ในขณะนี้
ครับติดต่อท่านทูตได้
นะคะ ได้เลยค่ะสถานเอกอัครทูตไทยณกรุงธากา
พร้อมที่จะทำแมทชิ่งให้
พร้อมเลยนะคะแล้วก็เราจะทำโครงการกันมาต้นปีหน้านี่แหละเราจะเอาสภา สภาธุรกิจบังกลาเทศเขาจะเดินทางมาเมืองไทย
อ๋อ
เราแนะนำเขาเขาว่าอยากจะมาเปิดตัวกับพ่อค้าไทยเขาก็จะทำในลักษณะคล้ายๆโรดโชว์เราก็บอกว่าเราจะพ่วงยูขอแนะนำให้ยูพ่วงเอาผู้นำเข้าไม่ว่าจะมันสำปะหลังไม่ว่าจะเส้นใย วัตถุดิบของการทำสิ่งทอทอผ้าเนี่ยมาด้วยมา
ทอผ้า
match กับ business ไทยเราไหนๆมาแล้วก็ให้มาเจอกันมารู้จักกันมาคุยกันจะได้เพิ่มตัวตัวเลขการค้ามากขึ้นนะคะ
ครับเพราะฉะนั้น ใครสนใจก็มาร่วมในสภาครั้งนี้
ไม่น่าเชื่อบังคลาเทศ
เป็นไงครับ ไข่มุก มีไข่มุก
ดิฉันนึกว่าประเทศไทยเรานะคะเป็น
ใช่ไหมฮะ
เป็นประเทศที่มีชื่อเสียงในเรื่องของทั้งผลไม้ส่งออกข้าว
ครับ
ไข่มุกประเทศไทยนะอันดามันเนี่ยสวยจริงๆนะคะ
อืม ใช่ไอรามันที่สมัยก่อนนี้เขาก็ไปเลี้ยงที่ภูเก็ต
สวยที่สุดเลย ค่ะ
เยอะมากนะครับของของญี่ปุ่นเนี่ยที่ไปเลี้ยงแต่ว่า บังกลาเทศตอนนี้กำลังพัฒนามากแล้วเราไม่ค่อยมองเราไม่ค่อยรู้จักบังกลาเทศเท่าไหร่เราก็นึกว่าเป็นประเทศที่จน
ไม่ค่อยรู้จักในแง่ไหน ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เขากำลังพัฒนานะครับโดยเฉพาะพื้นฐาน อุตสาหกรรมก็คือทอผ้านั่นเองนะครับก็เป็นรายส่งออกที่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่ไปซื้อไข่มุกน่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
คนไทยชอบช้อปปิ้งอยู่แล้วนี่อืมไข่มุกถูกๆไปดูที่นั่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมก็เป็นโอกาสอันหนึ่งของไทย
ใช่ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
โอ้สนุกเลยอันนี้สนุกมาก
อันนี้แหละสนุกแน่นอนลุงจะบอกนะคะ
นะฮะเผยแพร่วัฒนธรรมไทยแพร่ไปได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเราจะกลับไปดูเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีของไทยแล้วก็อิสราเอลนะคะ
ครับ ใช่
ไม่น่าเชื่อว่าทหาร
อืม
ที่อิสราเอลทหารหญิงหรือทหารหญิงชาวยิวเนี่ยนะคะ
หญิง ครับ ครับเจอกับเซิงสารวันเกิดอะไรขึ้นนะครับในงานเทศกาลไทยที่อิสราเอลครับ
อ๋อ จะเป็นยังไงนะคะ ค่ะไม่ใช่แค่ว่าคนไทยจะมาเต้นสไตล์เกาหลีอย่างเดียวนะ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าดีอยากจะเห็นต่างประเทศนะคะเป็นอย่างนี้เยอะเอาลำ
ครับ อืม
เอาลำเอาศิลปะ
ครับ
วัฒนธรรมของไทยของอีสานเราด้วยนี่นะคะไป ไปรู้จักกันเยอะๆอย่างนี้ก็จะดีมากๆใช่ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันอีกสักครู่กลับมาช่วงสุดท้ายช่วงหน้าค่ะ
เผยแพร่ ไปดูนะฮะเกิดอะไรขึ้นที่อิสราเอล ครับ